โอ้ยอย่ากลัว
เดินช้า
แล้วก็ออกไปสิ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ออกไปเร็วน้ำวนนิดเดียวเอง
มาค่ะนิดนิดเดียวเองแล้ว พยายามหน่อย
มีเด็กกลัวน้ำวนเหรอเนี่ย
เร็วชมหมาม้าหน่อยเลโก้เก่ง
เออโชว์มาหน่อยนะ
ชมหมาม้าหน่อยเลโก้เก่งแล้ว
ไหน
ๆเปลี่ยนเกมได้ไหม
สู้หน่อย
กลัวน้ำวน
ไม่ได้เลยก็ต้องไปเร็ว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 
ไม่เห็นน่ากลัวเลยเลโก้
ตรงไหนตรงไหนไม่มีน้ำวน
เราก็ต้องผ่านไปให้ได้ ตรงนั้นเองไปไปแล้ว บินกันบินกันเร็วมาบินกันเร็วเร็วเร็ว
เอ๊ะ นิดเดียวเอง นิดเดียวเอง
บินบินให้ป๊าป๊าดูหน่อย บินให้ป๊าป๊าดูหน่อย
ดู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 ทำหน้าสิ
บินให้ป๊าป๊าดูหน่อยแล้ว
ดูทำหน้าสิ
ลอยลอยขึ้นไปลอยให้ป๊าป๊าดูหน่อยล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 อย
ไปกับมาม่าเลย
บิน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 อ๋อหมดแล้วอ่ะบินบินบินอ่ะบินต่อ
บิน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  อุ๊ยอุ๊ยอ่ะบิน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 
บิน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 
มามาช่วยมามาช่วย
บิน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 
บุ๊บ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 
เออบิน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 เห็นไหมจะผ่านได้แล้วมามาช่วยอยู่
อุ้ยมามาช่วยอยู่
มามาช่วยอยู่
เฮ้ ย
ที่ออกมาไม่ดี
ว้ายอุ๊ยนี่อะไรนี่ตัวอะไร
สลายเด้งเด้ง
เย่ถึงแล้ว ถึงแล้วไปไปเอาไป
แล้วขึ้นมา
บุ้ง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 มามาช่วย
มันมีเยอะจัง
มามาช่วย บินสูงสูงๆเลยก็จะตกแล้ว บินสูงสูง
เอาไปแล้วบินบูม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 
บุ้งบุ้งบุ้ง สูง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  โอ้
บูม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 
ว้าย บุ้งบุ้งโอ้
อุ้ย
อ่ะบูม
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
น้ำตก
อ่ะ ผ่านแล้วยี่